คุณณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนแคนดิเดตหมายเลขหนึ่ง ขึ้นมาแตะมือกับธนาธร ช่วงที่สับเปลี่ยนก็เป็นภาพนี้อีกภาพหนึ่งท่านผู้ชม นั่นก็คือ มันก็จะเป็นภาพเหมือนเมื่อหกหกอ่ะ ครั้งนั้นก็จะเป็นธนาธรมาแตะมือกับพิธา
ค่ะ
รอบนี้ก็จะเป็นธนาธรมาแตะมือกับณัฐพงษ์
เป็นคนสุดท้าย
นี่แปลว่าสิ่งที่พรรคประชาชนใช้วิธีนี้ในโค้งสำคัญ เริ่มปฏิบัติการปูพรมโกรธ
ค่ะ
ฟังเสียงดูคุณณัฐพงษ์
ครับสามย่านมิตรทาวน์ ขอเสียงคนที่เชื่อในการเปลี่ยนแปลงหน่อยแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นมากจริงๆ ตื่นเต้นที่ประเทศไทยจะดีกว่านี้ วันนี้ผมอยากมาชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาร่วมกันขีดเขียน ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศไทยผมยังไม่อยากให้ทุกคนหมดหวังนะครับถึงแม้หลายๆคนจะรู้สึกว่าประเทศนี้ในปัจจุบันอาจจะไม่ได้หลงเหลือความภูมิใจในอดีตแต่ผมอยากจะให้ทุกคนเก็บมันไว้อยู่ในหัวใจครับเปลี่ยนมันเป็นความภาคภูมิใจร่วมสมัยที่เราจะสร้างความภาคภูมิใจใหม่ให้กับลูกหลาน เขาบอกว่าไอ้พรรคส้มเนี่ย ครั้งนี้มันชนะการเลือกตั้งไม่ได้หรอกเชื่อไม่เชื่อ ชนะได้ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลเชื่อไม่เชื่อ เป็นรัฐบาลได้เดี๋ยวนายกเท้งก็โดนสอยออกจากตำแหน่งได้นายกคนเดิมอีกเชื่อไม่เชื่อ ผมบอกเลยผมก็ไม่เชื่อแบบเดียวกับทุกท่านแปดปีที่ผ่านมาพวกคุณเนี่ยแหละที่เป็นคนพิสูจน์ให้พวกเราเห็นว่าไม่ว่าอนาคตใหม่ก้าวไกลจะถูกทุบทำลายสักกี่ครั้ง แต่สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่เคยหวนกลับ แปดปีที่ผ่านมาพวกคุณนี่แหละ ที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าไอ้พรรคที่มันไม่มีมุ้งใหญ่มันไม่มีทุนใหญ่มันไม่มีทุนเทามันชนะการเลือกตั้งและพร้อมจะเป็นรัฐบาล นี่คือการประกาศประกาศเจตจำนงทางการเมืองของพวกเราประเทศไทยที่เราจะมีความภาคภูมิใจร่วมกันนั้นเป็นอย่างไร ประเทศไทยที่คำว่าชาติหมายถึงประชาชนคนไทยทุกคนหน้าที่ของพวกเราทุกคนในวันนี้เพื่อเดินหน้าเข้าสู่คูหาไม่ใช่การมาบอกว่าพรรคนี้ล้มเลิกล้มล้างสร้างการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คิดหน้าคิดหลังผมยืนยันครับว่าไม่ใช่และผมอยากจะเชิญชวนทุกคนครับ เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันขีดเขียนด้วยกันช่วยกันได้ไหมครับอย่าทำให้พวกเขาปฏิเสธเราได้อีก ตัวเลือกแรกคือการเมืองแห่งอดีตที่พรรคสีน้ำเงินจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเอาไม่เอา อีกหนึ่งตัวเลือกคือการเมืองแห่งอนาคตที่มีพรรคส้มเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาไม่เอา สี่หกสี่หก ในเมื่อวันนี้ ทุกคนให้คำสัญญากับหัวหน้าพรรคได้ว่าจะไม่เชื่อ จะไม่หยุดหมดหวังจะเดินหน้าสู่การเปลี่ยนแปลง นายกคนนี้ให้คำมั่นสัญญากับเช่นเดียวกัน เราจะซื่อสัตย์ต่อประชาชนไม่โกหกหลอกลวงประชาชน นายกคนนี้สสของพรรคนี้จะอ่อนน้อมต่อประชาชนแล้วหลังตรงต่อเผด็จการ ผมขอให้คำมั่นสัญญาว่านายกคนนี้สสพรรคนี้เข้าไปทำหน้าที่จะทำเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ถ้าเจอใคร ที่โกงกินทุจริตคอร์รัปชันนายกคนนี้จะเข้าไปจัดการ
และดู ธีมของโค้งนี้ ปลุกความรู้สึกว่าอย่าหมดหวัง
ค่ะ
ปลุกความรู้สึกโกรธ ให้นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดเกิดขึ้นกับอนาคตใหม่ ก้าวไกล ปลุกให้เกิดความรู้สึกแล้วไม่หมดหวังอย่างที่ว่า เขาจะว่าเป็นกลยุทธ์ในโค้งสำคัญ และการปลุกลักษณะทะเลดาวให้บรรยากาศเหมือนปีหกหกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ที่สามย่านมิตรทาวน์อย่างนี้
ไม่ไม่นาฬิกาไม่หยุดเดินใครก็รู้ว่าไม่มีวันย้อนกลับ คือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกัน มีแค่มือก็จะชูขึ้นสุดฟ้า